สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไวรัลครูหนุ่มใส่ชุดเต็มยศ ฟาดส้นสูงสอนแบบใหม่แบบสับ ชาวเน็ตแซว ‘แม่เสือสาว’ วันนี้ 2 พฤศจิกายน 66 กลายเป็นโพสต์ไวรัลในโลกโซเชียลทันที เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเป็นคุณครูสอนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะกำลังสอนหนังสือนักเรียนในชั้นเรียน โดยสวมชุดผู้กำกับลูกเสือแบบเต็มยศ แต่ไม่ซ้ำใครแน่นอน พร้อมเขียนแคปชั่นโพสต์ดังกล่าวว่า เช้าวันใหม่สดใสกว่าเดิม และใส่อีโมจิหน้ายิ้ม ที่เรียกได้ว่าชุดผู้กำกับลูกเสือดังกล่าว เป็นลุคใหม่ไม่ซ้ำใคร นั่นก็เพราะว่าครูหนุ่มรายนี้ฟาดส้นสูงฉ่ำ งัดรองเท้าหนังเงามันวาวสีดำ หัวแหลมเฉียบคม แฟชั่นพุ่งทะยาน แถมปลายส้นสูงยังเป็นส้นเข็ม ส่งให้หุ่นเพรียวสูง ยกให้เป็นลุคสอนแบบใหม่แบบสับจริงๆ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลทันที ชาวเน็ตแห่แชร์กันสนั่น ทั้งยังเข้ามาคอมเมนต์แซวสนุกสนานอาทิเช่น รองเท้าลูกเสือแบบใหม่สดใสกว่าเดิม อีกคอมเมนต์บอกว่า ‘แม่เสือสาว’ อีกคอมเมนต์บอกว่ามักรองเท้าลูกเสือเด้ อีกคอมเมนต์บอกว่าลูกเสือสาวนัยน์ตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม อีกคอมเมนต์บอกว่าตัวแม่เวอร์ อีกคอมเมนต์บอกว่าแบบใหม่แบบสับ อีกคอมเมนต์บอกว่าเลิศมาก อีกคอมเมนต์บอกว่าต้องลองวิ่งในสนามเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ